เดี๋ยวแม่จะเป็นหนึ่งเขาไว้ข้างนอก
สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ หมูมันตื่นแล้วนะครับมันปวด ท้อง โอ้ มีหมอกนะครับแต่ว่าสงสารมันครับ พาไปอื้อก่อนครับ หมูบอกไม่ไหวแล้ว โอ้ย ถึงห้องน้ำประจำก็แล้วครับรีบรีบเอาเร็วเร็ว ไม่ไหวแล้วพ่อเอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้เอา เอามานี่มา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอา เอา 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 <laughs> เอานะครับ หมูไม่ไหวจริงๆแล้วครับ ที่มารถตู้ยังกลับมาไม่ถึงกันทีนะครับ แต่ไกลมาแล้วครับสงสัยน่าจะแวะลาดแวะได้ครับแวะจ่ายตลาด เรียบร้อยแล้วครับหมู เดี๋ยวพาเดินสักรอบก่อนครับ Good morning ครับสวัสดีตอนเช้า FC ที่น่ารักใจดีทุกคนครับ ของหมูอ้วนของสาวน้อยเป็ดบ้านแพงและก็ของน้องอุ๋งอิงของทุกคนครับ FC ทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนกับปีใหม่นี้ นี่ดูครับดูบรรยากาศ ใกล้จะปีใหม่แล้วอีกไม่กี่วันกับแป๊บแป๊บปีหนึ่ง ปีที่แล้วลุงเดียกับปานางอยู่เมืองกาญนะครับ มาปีนี้ ได้มาอยู่นี่ก็งงเหมือนกันครับ งงจะในติว่าเราอยู่ในเมืองมาหลายปี ชินกับในเมือง คือไม่ได้ชินได้หรอกครับไม่ใช่ว่าจอดไว้คือชินกับการทำงานครับ แต่อยู่ๆวันหนึ่ง เราได้กลับมาอยู่ตรงนี้ มันคงมีบุญมา ได้มาอยู่กับน้องกับไรครับอยู่ เพราะว่าในความคิดเราตอนนั้นแกเราคิดว่าเราทำงาน เราค้าขายหรือเราอะไรก็ได้เราไปสู้ชีวิตที่ในเมือง เพื่อจะเก็บเงิน ก็อย่างที่ลุงเดียบอกนะ ก็จะกลับมาอยู่บ้านนอกนั่นแหละครับ พอเราคิดไม่ออกว่าถ้าเรามาอยู่บ้านเราจะทำอะไร เราจะมีรายได้มาแบบไหน แต่อยู่ๆเนี่ยครับมันแปลกเลยครับมันงงเลยครับเป็นบุญมากๆครับ มันมีแต่สิ่งดีๆครับ พอย้อนกลับไปก็ สิ่งที่เราคิดว่าเราไปสู้งานหนักที่ในเมืองเพื่อหาเงินกลับมาอยู่บ้านนอกมัน ไม่ถูกต้องเสมอไปครับ ถ้าเรา มี ความพอดีความพอเพียงนะครับอยู่บ้านนอกเราก็สุขสบายครับ อันนี้ความคิดลุงเดียนะลุงเดียว่าเราแค่ไปลงกับวัตถุ ว่า กูต้องไปสู้ชีวิตในเมืองกูจะต้องมีรถ ขี่มีเงินจ่ายมีบ้านหลังโตๆ เราจะคิดไปในประมาณนั้น นะแต่จริงๆแล้วความสุขมันไม่ใช่ครับ ความสุขมันไม่ใช่ตรงนั้นทั้งหมด เนี่ยครับความสุข ตรงนี้ครับ ความสุขครับ นี่แหละความสุขกับ FC ก็อย่างที่หมอว่านะครับ โรคภัยไข้เจ็บกินยาสัก100 เม็ดก็ไม่สู้กับว่าเท้ากับสูดอากาศบ่อยสุดมือหนึ่งครั้งครับ ปอดมันนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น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  เราสูดควันพิษในเมืองหลวงไปเท่าไรครับ ถึงนี้ดูครับ แต่ไม่งั้นก็คงจะไม่มีอากาศออกซิเจน บริสุทธิ์ขายกันแล้วครับใช่ไหม ทุกวันนี้ ออกซิเจนกระป๋อง ดูกับที่มันเป็นไปได้ครับทุกวันนี้ นี่เดียวพูดเหลา คำๆนะครับให้ฟังนะครับ หมูมันตื่นนานแล้วครับมันไม่ไหวครับมันปวด แต่มันก็ไม่กวนครับมันก็มานอนข้างๆข้างๆพอเราไม่ลุกมันก็เดินกลับไปที่นอนเหมือนเดิมปกติครับ ไม่มีคำว่ากวน พอดี ลุงเดียปานางแกล้งทำนอนหนิงที่จริงเรา <laughs> ตื่นตั้งนานแล้วครับ แกว่ามันมืด ไปน้องไป ไปน้องไป ไปไป ถึงหมอกน้ำค้างเลยมันมากันนะครับ ก็เลยแกล้งแบบ ไม่อยากตื่นกัน ไอ้หมอกกับน้ำค้างมันจางลงสักนิดนะครับ นี่แหละครับยาวิเศษที่สุด น้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์ สุขภาพจิตดี ไป ไม่ต้องไปดูพี่อู้อู้ อู้ อู้อู้ ไป เมื่อคืน FC คงมีความสุขนะครับ ถูกเงินกันน่ารัก และก็ FC ใกล้ๆทุกคนครับที่ดูใต้ตอดสด หรือว่าอาจจะเล่น อาจจะลองเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลงจนถึง ดึก หรือว่าเกือบจะว่าง ก็ไม่แน่เอ้ยน้องน้องน้องโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย กระเดือนเนี่ยครับอันนี้ไม่ใช่งูนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่งูนะครับ FC เดี๋ยว FC ตกใจลา ลุงเดียยังตกใจกับทีแรกนึกว่าลูกปลาไหลนะแต่ไม่ใช่นะครับ นี่กระเดือนนะครับตัวยี่โตครับ คนกินได้ครับ ดูครับ ลูกเด็ก เห็นไหมครับ ตึงเทียบกับดุกดิกดูครับ กระเดือนนะครับนี่คือกระเดือนนะครับ ไม่ใช่งูครับ <laughs> ดุกดิกหนังมอง <laughs> ไปน้องไป หยุดก่อนมาเร็ว หยุดตรงนี้ก่อนปึ๊บ รถมาครับ เอาหยุด สต็อป โอเค ไปกัน ปล่อยสายจูงยาวไม่ได้ครับ ถ้ารถมาแบบนี้ ต้องสายจูงสั้นครับไม่อันเพลอเดี๋ยวก็กบ เราก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็แบบกว้างหน้ารถแล้วยุ่งครับ นี่รถกับข้าวมาแล้วครับน้องไปจ่ายตลาดไป ไปจ่ายลาดไปจ่ายลาดดู ไปจ่ายลาดไปจ่ายลาด อุ้ยรีบ รถมาเร็ว แอบข้างก่อนน้องแอบข้างก่อนเร็ว โอ้ใส่จูงสั้นหน่อยลูกใส่จูงสั้นเอ้ย <laughs> ไม่ นี่ อะ
ไปตลาด
โอ้ครับ โอเค
มันไม่ได้มีตังในตังสดไง มันมีแต่ในแอป
โอ้โอนแล้วก็ได้ครับ
เอาไหม
เอาไหม
เออ น้องมันจอดแล้ว
เธอเอาอะไร
ไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับ
เอาลวด อะไร
น้องเอาไว้เลยเหรอ นี่ ช่องตัวนี้เอาไว้เลย
มีลูกดิกกินอะไรลูกดิก
พอดีอีหลานมาก
ถือเลือก ข้าวหลามเหรอ
ข้าวหลาม
เอาข้าวหลามสี ดำหนึ่งอัน นั่นอยู่ข้างๆไหม
สีดำหนึ่งอันใช่ไหม
สีดำแล้วก็อะไร
ขนมห่อใบตอง
ขนมปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
ปิ้งไม่มีสอดไส้
อ๋อ
อันนี้ อะไร
แล้วแต่เธอได้เลย
โอนยังไงอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยครับ <laughs>
เอานี้
พอไปน้องแป๊บแป๊บ เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดตามโฆษณานะครับ ฝากช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวมันจะเลีย